ยายจะเอาบ้านไหมจะมอบให้
เสียท็อปเลยสัมภาษณ์ยายใหญ่เลย ยายกินหมาก
ยายอารมณ์ดีมากเลย ตอนพิธีเนี่ยไม่ได้ดู
อ่ะ ก็กินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วครับ ก็ต่อไปก็ส่งมอบบ้านให้ยายนะครับ ไปมอบบ้านให้ยายหน่อยไปยาย ข้างหน้าบ้านเลยไหม ไป ส่งมอบบ้านให้คุณยาย นะครับ สรุปก็สีผู้ใหญ่ทาให้ฝ้าก็จะมีช่างมาทำให้สรุปจบ นะครับ อันนี้พื้น พื้นก็ไม่ยากครับนี่เสือน้ำมันนี่แหละปู นะครับนี่ ครับไป
มอบบ้านให้ยายแล้ว
เออ จะได้กลับบงกลับบ้าน ฮะ
เทิดเนียงเทิดไป เนียงเทิดเร็ว
โอ้
โชว์ได้โชว์ได้มั้ง
ไปไปเนียงเทิดเนียงเทิด เนียงเทิดเนียงอันนี้เนียงไม่รอเนียงเทิด นี่ก็ไม่รอไปเทิดไป
ไปนี่ไปมอบให้หน่อยสิ
พี่ก็ให้คนอื่นถ่ายมาด้วยกัน
เป็นคนไปมอบแล้ว โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการมอบบ้านให้คุณยายเอ้า
ยายยิ้มไม่ยิ้มเลย อาวุธเลย
นบไหนนบอยู่ไหน
ตรงกลางตรงกลาง
เอาพูดพูดเลยว่าวันนี้
นบถ่ายรูปให้หน่อยนะ
เมื่อกี้ผู้ใหญ่ถ่ายแล้วบอก ยายสมควรมายายสมควร
ให้ผู้ใหญ่ไปไหนอะ
ยายถ่ายตอนนู้นแล้วก็ได้
เอาผู้ใหญ่กลับแล้วนะ
เอาสติ๊กเกอร์ดีๆท็อปแสบดัง
อันนี้ก็ ส่งมอบบ้านให้คุณยายนะคะ
ไม่ไม่งั้นไม่แสบดาก
เอาวันนี้นะครับก็เอ่อเป็นการมอบบ้านให้คุณยายอย่างเป็นทางการนะครับ วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ ก็บ้านก็เสร็จแล้วนะครับคุณยาย นะครับ
ดีใจไหมยายดีใจไหม ยายชัยโยหน่อยสิ
ไรอะไรอะไร ขอบคุณสายบุญขอบคุณช่างนะครับ วันนี้
เดี๋ยวเรายังไม่ทิ้งยายหรอกเดี๋ยวจะมาเยี่ยมเรื่อย
เอายาย ให้พรหน่อยยาย
ๆให้กลัวให้กลัว
พรยายศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ตาแม่กบาลนะ
ได้งานต่อเลย
บนเจ้าเธอบน แต่โอยโรซี่เมียนบ้าน
โรคนเจ้าโรซีเมียนบ้านกันเมียนไม่ใจยากใจกราใจยังนาก็จะเมียนเมียนตรงนู้นไหน
สา
สาธุ
ยายเบอร์ใจแส
เอาเละเบื้อ
เอาเละ
รถตับปีโต๊ะไปโต๊ะไปนะ
บ้านเลขที่
เอาเนี่ย
หนึ่งห้าสี่
เนี่ยมาเละ
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่นะครับ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าสี่
อ่ะ
บ้
านเลขที่อะไร
ยายแกยืน
เละไปตลอด
แล้ว
แกเมื่อยแล้ว
แล้ว
อย่ามาเดินลูกหลานหนึ่งห้าสี่
แกสั่นแล้วแล้ว
หิวแกสั่นแล้วพาแกไปนั่งก่อน
หกเก้าสองเด้อหกเก้าสอง
แกดีใจ
พอแล้วให้ยายพักผ่อน
กันทาอ้อยอ้อยหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่ฉันเละเละมัน
มีเท่าไหร่ซื้อให้หมดใช่ไหม
มีบ้านขายบ้าน
ไม่ต้องขนาดนั้น
ยายเดี๋ยว
มีบ้านขายบ้านมีที่ทางที่ซื้อหวย
อ้าว
ไอ้แกได้คูล่านี่มาได้คูล่า
เห็นว่าอายุขนาดนี้ฟันกำลังงอกอยู่สองซี่เอง
ใช่ไหม
คันมันงอกหมดจะโตขนาดไหน
เอ้าเด็กน้อย
โอ้ยไม่ได้
ก็เรียบร้อยครับ แบบง่ายๆนะครับ
ดินด่วนมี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 คนรออยู่ข้างหน้าอีก
มอบเป็นอยู่นี่เลย
มีคนรออยู่ข้างหน้าอีก
เพราะช่วงนี้คอนเทนต์จะอยู่แถวนี้ไงมอบให้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวยายโทรเฮ้ยคิดเธอขน่อยรู้สันคืออันน้องงานเขารับงานเนาะ
ฝาก็รอช่างนะครับรอช่างฝา
ยายมีบุญมีคนมาทำให้
ยายขอโทรทัศน์เครื่องหนึ่ง
ขอโทรทัศน์
พี่วุฒิไม่ซื้อให้ยายเลย
เดี๋ยวนี่งวดนี้งวดนี้เลยครับงวดนี้เดี๋ยวได้
เอาเล็กๆแค่นี้ก็พอ
ถ้าได้โทรทัศน์ก็ยายแกก็นั่งทำอย่างนี้เลยเนาะ
ยายอยากได้โทรทัศน์เครื่องหนึ่งเนาะ
โทรทัศน์โทรทัศน์ยายก็นั่งกินหมากกินพลูยายนี่มันกินเพื่ออะไรยาย
ไม่รู้เป็นยาความเหงา
ฮะ
กินได้หายเหงา
กินให้หายเหงา
ปากไม่มีขนมกินก็เลยกินพู
มันมีอะไรมั่งนี่นะ
มันมีกาละพึกและมีลูกหมาก
อืม
ไหนบ้างอันนี้เปลือกพยอม
อืม
อันนี้
กระมอรปูน
ปูนขาว
เอ้าปูนอุ้ยที่เหลือเอามากินได้ไหม
กินได้อยู่อันนี้ใบพลู
อ๋อนี่พลู
แนะนำให้หมดอันนี้ยาสีเขียว
อ๋ออันนี้อะไร
ยาสีเขียวยาเส้น
ยาเส้น
ยาเส้น จ้ะทำเองปลูกเอง
อืม
ทำเองตากเอง
ครับ
เดี๋ยวแล้วเอามาแขวเอง
อืมอืม
แล้วจะตำ
อ๋อต้องตำไหมตำให้ดูหน่อย
เพราะไม่มีฟัน
นี่
ต้องเคี้ยวไม่เคี้ยวไม่
ยายทำไมมันครกเล็กแท้เอาครกใหญ่ไม่ได้เหรอ
ครกใหญ่มันเผ็ดต้องกินพริกไม่ได้
นี่ต้องตำอย่างงี้
ต้องตำ
ต้องตื่นมาตำกี่เวลาเนี่ย
ตำตลอดตื่นนอนมาก็ตำเลย
ตื่นมาตำเลย
จ้าบางทีนอนไม่หลับก็ต้องตื่นตำ
เอออืม
สวย
สวยไหมยายคนนี้นี่
สวยมาก สวย
สวย
แต่ไม่มีใครได้จับนอกจากยาย สวย
คำคมวันนี้
สวยไม่มีใครได้กอดไม่มีใครได้จับมีแต่ยาย
สวย สวยแล้วสวยแล้ว
สวยก็สาย
สายแล้วสายแล้วกันตาผมเลยสวยสวยสวยไปไปไปสวยแล้ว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 
ใช่ไหม
อำเภอลำพูน
ครับ
ละออแล้วละออแล้ว
สวย ผู้ใหญ่กลับแล้ว
ละออแล้ว
ไปไป
อะไรนี่
นี่จะน้อยจีไรโช
นี่นี่จับยายนี่ไปทำคอนเทนต์เนี่ยพอดีเลยกินเหล้าเหมือนไอ้สองคนที่ใส่แว่นตาเล็กๆอ่ะพอดีเลยเนี่ยยังแสดงดี
สำเร็จมา
ทดสอบประตูดูสิ นี่เดี๋ยวท็อป เออนี่มือ ไอ้ช่างโหน่งครับ
เออมุ้งลวดก็ไม่จำเป็น
แกทำเองทำรางทำ
ผมว่าน่าจะมีมุ้งลวดแต่มองข้างหลังทะลุเป็นรูเป็นรู
เออเออไม่ได้ติดมุ้งลวดให้เนาะ แต่แกมีมุ้งอยู่แกนอนในมุ้งอยู่
คนแก่ยุงไม่ค่อยกัดหรอก
นี่หนังเหนียววะ
ไม่ไม่รู้แต่ยุงไม่ชอบคนแก่
ยุงชอบแบบนี้
ยุงชอบคนอ้วนอย่างนี้เนียงอะไรนะ เนียงทัดเนียงทัด
เนียงทัด
เนียงทัด
เออ
ไม่ใช่เนียงทัด
เทิร์ดเทิร์ด
เรากำลังนั่งคุยกันครับ
อย่าย้ำได้ไหมเนียงเทิร์ด
ไหนยิ้มหน่อยยิ้ม
เนี่ยจับแกไปพูดคำคมอ่ะคนดูเยอะ
ขอคำคมหน่อยครับ ขอคำคมหน่อย
ไม่ต้องทำไม่เก่ง
ฮะ เอา
ไม่มันต้องมีค่าจ้างมาก่อนนึกก่อน
โอ้มีการแบ่งอีกขอแบ่ง มีการ
แสดงดีอย่างนี้เลย
มีการขอแบ่งรายได้ด้วย
ไม่งั้นคำคมไม่ออกค่ะ
นี่นี่นี่ไม่ไม่ธรรมดาเว้ย
หาเรื่องทำโก้มาใส่ให้แกนี่ทำทำคลิปได้เลย
บ่ได้เป็นที่ฮักเป็นขอที่พักสิได้บ่น้อล่ะเอ้ย
ยิ้ม
นี่ สุดยอด
ได้แล้วขอบคุณ เอาไหม จำไหนบ่
จำได้อยู่
เอาพูดไหม
บ่ได้เป็นที่พัก
อืม
บ่ได้เป็นที่ฮักขอเป็นที่พักได้บ่หลานเอ้ย
สุดยอดเลยสุดยอดเลยไหม
คือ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  อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็
เออปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนโลละ
เจอกันใหม่นะครับ
ตัวใหญ่เด้อ
ทำฝ้าทาสี จบ พี่พอจะกลับแล้วเปล่า ครับ ก็ นอนได้อยู่ปูเสือนอนได้อยู่ ครับครับขอบคุณมากพี่พร ครับ ครับผม ฝนลงแล้ว ยายก็ นั่งอยู่นี่ทั้งวันเนาะ
อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
ถ้ามีไอ้เงาเงามันก็
อ๋อทีวีป่ะ
นั่นแหละ
ถัง ยังไม่มี โอ้นี่โอ่ง ใช้โอ่งก็ได้นะ เจอกันใหม่ครับ
ครับ
ยาย
คุณพี่ทำแท้กลับแล้วค่ะขอบคุณมากๆ
ครับผม
ไม่มีเสื้อให้ เอฟ ซี ป่ะนั่น เอฟ ซี Top Tap นะ
ขนาดตัวเองยังใส่เสื้อตัวเมื่อวาน
ท็อปแท็บก็เขาวันอยู่ด้วยบอก
ผมจะไปต้องไปเอากระบะอยู่ เขาเขาสินนรินทร์
เมื่อใดจะเข้าวันจะรวยนะบอก
เรียบร้อยวันนี้ส่งมอบบ้าน แบบง่ายๆครับเรียบง่ายนะครับ
ในเด้อบอกจังสี่ โอ้ยกบจะใส่ยันน้อยกับยายเป้งนี่จับอีหลีเด้อ
ฮะอะไรแซ่บ
กบ
กบยัดใส่
อืม
ใครทำเธอท้อง
ใครทำเธอท้อง
ใครทำเธอท้อง ตาศาสตร์ไง
บอยายน้อยก็ยายเป้งเลยใครทำเธอท้องนี่ยายน้อยก็ยายเป้งจะทำให้เธอท้อง
ครบโตะกบท้อง
ต้องพี่น้องจะได้กินแซ่บแซ่บ
นี่
คำคมคำคม
ดาวดวงใหม่ดาวดวงใหม่
คำคมพี่พูดบอกคำคม
คำคมคำคม คำคม คำคมหน่อย คำคม
คำคมแบบไหนอีกล่ะ
โน
พูดไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
จำได้บ่
ท่านผู้ใดทำเธอทองสมพี่น้องก็ยายเป้งก็ยายน้อยทำเธอน้องฉันพี่น้องอยากกินกับมาเด้อ แซ่บแซ่บ
ลิ้นรัวเลยเว้ย
ยาย
เมาแล้วเนี่ย
พ่อแจงในเด้อ
ครับ ครับ ครับ
อันเฉพาะผู้นี้นี่
อืม
เฉพาะผู้นี้ขันเข้ามาก
เอาไปกับใครนั่นน่ะ ไปกับใคร
ไปแล้วยายพรยายพรไปแล้วก็ไปผู้ไหนก็ได้เนาะพี่น้องอยู่หมด
เออ ไป
ไปกับยายเป้งก็ได้
ครับ โอเคแม่จะกลับยังนี่
นี่จะกลับแล้วแหละจะไปบ้านไอ้ บิ๊ก
อืมอืมครับ
เราก็จะกลับแล้ว
พูดบรรยายนะ
มีความสุขมากหลังนี้
ย่างก่อนครับ
เรา
ก่อนหน่อย
จับก็ว่าจับมือหน่อยจับมือผู้ใดนี่
จับมือน้อยจับมือน้อย ชื่อน้อยไงจับมือน้อย
ใช่จับมือน้อย
จับมือหน่อย